สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคม ให้กับชาวลัคนาชาวราศีกรกฎค่ะ ก็การแบ่งวันที่นะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงของคนมีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทเลยนะคะ หรือว่ารอรักเก่าอยู่ เดี๋ยวจะมีทำนายแยกสถานะให้ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ กองแรกตัวตนของคุณกรกฎค่ะ กองที่2ตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็จะเป็นบทสรุปค่ะ 7ถ้วยนะคะสำหรับไพ่ไทยสำรับนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสอะไรนะดีๆเข้ามาให้คุณแบบได้เลือกนะคะ ได้ตัดสินใจ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ ความก้าวหน้าต่างๆ หรือว่า เป็นเรื่องของการตัดสินใจ choice นะคะ สิ่งดีๆที่เข้ามา เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อาจจะมีโปรแกรมนะคะ มีโปรเจกต์อะไรหลายอย่างที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะ เกี่ยวเนื่องกับคุณและคนรักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้แน่นแฟ้นกันมากอะค่ะ ถ้าเป็นคนคุยอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ มาดูค่ะ ไพ่ของคุณนะคะ 8เหรียญนะขึ้นมากลับหัว งานเงินนะคะ เป็นจุดโฟกัสสำคัญของเดือนนี้เช่นเดียวกันในช่วงปักษ์แรก คุณอาจจะมีการใช้จ่ายเงินที่เยอะหน่อยในช่วงหยุดยาวช่วงสงกรานต์ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนต้องประหยัดนะคะ หรือว่าพยายามหามาทดแทนนะคะ สิ่งที่อาจจะเสียไปใช้ไปเยอะไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนนี่ก็อาจจะว่าหยุดยาว แล้วพอกลับมาทำงานก็อาจจะมีอะไรต้องแก้ไขค่ะ มันก็อาจจะไปซีเรียสเรื่องส่วนตัว ส่วนเรื่องความรักก็เมื่อเราต้องไปให้ความสำคัญเรื่องอื่นเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีความสำคัญที่น้อยลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสม่ำเสมอเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ ต้องแบ่งเวลานะคะ 3ดาบนะคะ ท้ายสำหรับเป็น7ถ้วยและมี3ดาบ กรณีนี้เป็นไปได้เหมือนกันว่าเรื่องราวของตัวเลือกทางเลือกนะคะ ถ้าใครมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์ที่แน่นหนา ยังไม่ได้มั่นหมายแต่งงานเนี่ย โอกาสที่จะมีบุคคลที่3เข้ามาในเชิงชู้สาวเนี่ยยังมีนะคะ อาจจะเข้ามาทางเราหรือทางเขานะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นก็จะเป็นปัญหาส่วนตัวอะไรต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็มี Hermit ค่ะ คุณต้องแบบใช้สมาธิมากเป็นพิเศษค่ะ มีเรื่องต้องโฟกัสนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็ทำให้การสื่อสารระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยบางทีมันอาจจะเงียบๆลงไปนะคะ มี2ดาบด้วยค่ะ ปัญหาที่ต้องแก้ไขนะคะ ตรงนี้เมย์อยากจะแยกนะว่าบางคนเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่3เลยอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องซีเรียสเกี่ยวกับงานล้วนๆนะ ถ้าคุณยังไม่ได้มีระแคะระคายเรื่องบุคคลที่3อย่าเพิ่งไปคิดไปเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นปัญหาด้านอื่นของชีวิตก็ได้นะคะ มาดูค่ะพลังงานของเขานะคะ3ถ้วยขึ้นมากลับหัวนะคะ ตัวเขาเองช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ มันอาจจะขาดความสามัคคีนะ มีคนเข้าใจผิดหรือว่ามีคนไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างคุณสองคนอย่างที่เมย์บอกค่ะว่าเวลาเนี่ยที่จะให้กันอาจจะลดลงในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากมีงานเข้ามา ไพ่ใบต่อมาของเขาเป็นไฮลาฟอนนะคะ แต่ว่าขึ้นกลับหัว ช่วงนี้อาจจะใจร้อนนะคะอาจจะแบบเหมือนเด็กๆ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยโตกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนเอาแต่ใจนะคะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายที่คุมเกมในความสัมพันธ์มากกว่านะคะ แล้วก็มีไพ่ The Strength แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงจุดจริงๆแล้วเวลามีปัญหาอะไรกันเนี่ย ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะไกล่เกลี่ยนะคะ รอมชอมกับคุณ แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบนะคะ การแก้ไขปัญหาความก้าวหน้า เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับปัญหา เวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างใจร้อน แล้วก็อยากที่จะแก้ไข แล้วก็มองว่าเขามีความสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านไหนนะคะ แต่ว่าก็คือจะติดข้อเสียตรงใจร้อน แล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อะค่ะ บทสรุปนะคะ เป็น5ถ้วยนะคะ มีบางอย่างนะที่ทำให้คุณสองคนอาจจะรู้สึกเสียใจหรือเสียดายนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะเกี่ยวเนื่องกับความรักโดยตรงหรือไม่ก็ได้นะคะ สี่คทาค่ะถ้าใครมีความสงสัยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังดีอยู่ไหมนะ ในแง่ของจิตใจในเรื่องของความคิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยบอกได้เลยว่าต่างฝ่ายต่างยังมีความมั่นคงต่อกันและอยากไปต่อนะคะ แล้วก็มีพลังงานเดอะมูนที่กลับหัวดีใจด้วยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ มันจะคลี่คลายได้ โดยเฉพาะคนที่เมย์บอกว่าอาจจะมีเรื่องทางเลือกเข้ามานะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ คนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่3เนี่ยไม่ได้จะมา มีบทบาทอะไรในชีวิตของคุณสองคนมากมายนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบที่กลับหัวแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือคำพูดที่จะพูดต่อกัน อย่าใจร้อนนะคะ Oracle ค่ะ Stay optimistic about your love life นะคะ มี heart to heart conversation แล้วก็ forgiving and learning ไพ่ขึ้นมาสอดคล้องกับพลังงานของไพ่ tarot เลยนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่แห่งการ ให้อภัยกัน แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ ยังไงก็ได้ไปต่อแน่นอน จักรวาลแนะนำด้วยนะคะว่าให้คิดบวกนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณสองคนนะคะ อีกมากมายนะคะ ในระยะเวลาใกล้นี้นะคะ มาดูคำแนะนำค่ะ If you believe นะคะ มี situation improve และ abundance ความเชื่อมั่นนะคะ มันจะมีส่วนสำคัญเลยสำหรับอนาคตของคุณนะ ถ้าคุณมีความคิดด้านบวกนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาง่ายขึ้น แล้วก็เยอะขึ้นด้วยนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ พลังงาน situation improve แล้วก็ abundance ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ การได้ลงเอยกันแบบ happy ending ถ้าคุณมีอะไรที่ติดใจอยู่ แล้วก็มีคำถามกับจักรวาลว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จนะ หรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ไหมคำตอบคือใช่นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ เหมือนเดิมก็คือ message อาจจะเป็นคุณฝากถึงเขาหรือว่าเขาฝากถึงคุณก็ได้นะคะ My life is not as together as it seems ก็สิ่งที่ต้องการจะสื่อสารก็คือว่าเขานะคะ อยากจะบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อย่างที่เห็นในภายนอกนะคะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่ถูกซ่อนอยู่ และยังไม่ได้บอกกล่าวกัน ตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณบอกเขาก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เคสนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากเคลมคำทำนายพิมพ์น้อมรับไปได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ค่ะ ก็ไลน์ขึ้นในข้างล่างตรงน้องหมีนะคะ พิมพ์ตามได้เลยชัยโยแล้วก็ _stone ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ